ปลุกความคิดเนี่ยหมายความว่าอย่างไรในในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะมันหมายความอย่างไร
ครับ คือจริงๆสถานีข่าวเนี่ยมีตั้งแต่ขนาดใหญ่นะครับผมมีประสบการณ์ทำสถานีข่าวขนาดใหญ่มานะครับมีคนประมาณเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ครับ
นะครับแต่สถานีข่าวในปัจจุบันไม่มีความจำเป็นต้องทำขนาดนั้นแล้ว
อืม
นะครับสถานีข่าวปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัด
อืม
นะครับเจาะจงเลยว่าเราอยากทำเรื่องอะไร
ฮะ
กลุ่มเป้าหมายคือใครนะครับ
ฮะ
Voice TV วางตัวแบบนั้นนะครับ เราพยายามจะเจาะเข้าหากลุ่มคนทำงาน กลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับเลือกเลือกข่าว เราเราเลือกข่าวทำ
คืองั้น ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในในประเทศหรือในโลก
ครับ ครับครับ
แต่มันมันเฉพาะกิจกว่า
ครับ ประเด็นคือ เราเรามองว่าคนดูของเราคือใครนะครับแล้วเราคิดว่าเรื่องไหนประเด็นไหน น่าจะเป็นที่เรื่องที่เขาน่าจะสนใจ
อืม
เราจะเลือกเรื่องนั้นมาทำเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำงานเยอะและไม่ทำงานสเปะสปะ
อืม
นะครับผมคิดว่าอันนี้คือคือจุดจุดแข็งของเราก่อน
อืม
แต่แต่ปลุกความคิดเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยข่าวนี่ไม่ใช่เรื่องของการบอกว่าอะไรมาแล้วอะไรไป
ฮะ
ผมคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องปกติละ
ฮะ
ของการทำงานข่าว
ครับ
ข่าวต้องมีการวิเคราะห์ มีการถกเถียง มีการให้ข้อมูลอย่างละเอียดนะครับ
อืม
เพื่อให้คนเนี่ยสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ ไปคิด
อืม
สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่ามันถูกเอาไปปรับใช้
ครับ
กับการใช้ชีวิต
ครับ
ปัจจุบัน
คุณทรงศักดิ์ได้